จนวันหนึ่งเนี่ย ผมมาเจอพระสมเด็จอยู่รุ่นหนึ่ง เป็นสมเด็จที่เขาตีเก๊กันมา ตลอดสมเด็จอะไรครับเพื่อนๆ สมเด็จอะไรครับ ที่เขาตีเก๊กันมาตลอด บอกผมหน่อย สมเด็จอะไรครับที่เขาตีเก๊กันมาตลอดวันนี้นั่งคุยกันแบบสบายๆเลยนะพวกเรานะ สมเด็จอะไรที่เขาตีเก๊กันว่าเก๊อุปโลกทั้งวงการตาโลก ตาโลก ตาแผ่นดิน
ตาโลกกับตาแผ่นดินอันเดียวกันไหม
อันเดียวกันคุณเห็นไหมครับ ตาโล่ตาแผ่นดินถูกตีเก๊ แต่ถ้าถามผมว่า คนไม่มีตังค์ แขวนสมเด็จ อะไรดีที่สุด สมเด็จตาแผ่นดินเนี่ยนะครับ ดีที่สุด คุณเชื่อผมไหม สิ่งเดียวเลย ที่คุณ ไม่อยากแขวนสมเด็จตาแผ่นดินคือ กลัวแขวนแล้วโดนล้อว่าเก๊ หรือเชื่อ ว่ามันเก๊ ซึ่งผมบอกเลยครับว่า สมเด็จหลังตาแผ่นดินนี่นะครับเป็นสมเด็จที่มีประวัติการสร้างชัดเจน มีความเก่าชัดเจน นะฮะ อันนี้มันที่สุดอยู่แล้ว นะวาระการสร้างวันพุธที่ 22 ตุลาคมก็ชัดเจน ลายนามพระเกจิที่ปลุกเสกก็ชัดเจน นะฮะ ผมบอกเลยนะครับว่าวันนี้ ไม่ต้องมาซื้อสมเด็จ หลังตาโล่แข่งกับผมเพราะผมมาซื้ออยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว นะแต่ผมบอกเลยว่าคนที่ไม่มีตังค์ สมเด็จที่ดี นะเอาว่าดีจริงๆดีที่ผมบอกว่าผมดีอ่ะคือสมเด็จหลังตาแผ่นดิน วงเล็บของแท้นะ ไปหาแขวนกันครับ คุณรู้ไหมครับทำไมผมจึงบอกว่าสมเด็จนี้ดีที่สุด นะฮะ ดีที่สุดในพระสมเด็จ ที่ เป็นของวัดระฆัง นะถัดจากพระพุทธบาทปีลันมาที่ผมรู้จัก คือการสร้างพระสมเด็จ เนี่ย มวลสารเป็นมวลสารวิเศษ นะฮะเป็นพระของวัดระฆัง นะมวลสารใช้มวลสาร ของพระสมเด็จและโดยสมเด็จโตพรหมรังสี นะครับเป็นมวลสารหลักในการทำ นะสอง เลิก ที่ใช้ปลุกเสก นะเป็นเลิก ของการที่มีบารมีมีพลังอำนาจ อยู่เหนือคู่แข่ง อยู่เหนือคู่แข่ง ท่านเผ่าศรียานนท์เนี่ย นะครับ ต้องการพระเครื่อง ที่ทำให้ วงการตำรวจตอนนั้น อยู่สูงสุดของประเทศ และวงการตำรวจในยุคของท่านเผ่าศรียานนท์ ก็อยู่ในจุดสูงสุด ของประเทศจริงๆ นะมีเก๊ครับนะครับนะไอ้เรื่องมีเก๊เราไม่ต้องสนใจนะครับเราเอาแท้อย่างเดียวพอว่าแท้มาหน้าแขวนยังไง 3ตราแผ่นดินนั้น มันเป็นตราวิเศษครับ บางคนไม่รู้ความหมายของตราแผ่นดินนะครับ ตราแผ่นดินนั้นคือตราวิเศษ วิเศษ ยิ่งใหญ่มีพลัง นะต่อสู้กับสิ่งไม่ดี วิเศษสุดในประเทศไทย ผมต้องบอกแบบนี้ นะฮะตราแผ่นดินเนี่ย นะ ถูกสถาปนาขึ้นมาใช้ในสมัย รัชกาลที่5รัชกาลที่4เนี่ยใช้ตาครุฑทรงสุบรรณ พญาครุฑ เป็นผู้มีอำนาจมาก มีฤทธิ์มาก ชนิดที่เรียกว่าพระอินทร์ยังไม่สามารถเอาชนะพญาครุฑได้ นะครับ ตาครุฑเนี่ยเขาบอกเข้าป่าเนี่ยไม่ต้องอะไรมากมายเลยแค่มีเหรียญครุฑไปเนี่ย ผีป่าก็ทำอะไรไม่ได้
ใช่ ควบคู่กันทุกอย่าง
ซึ่งตาครุฑ ก็เป็นตาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดินไทย ในสมัยรัชกาลที่4พอมาในสมัยรัชกาลที่5รัชกาลที่5ก็สถาปนาตาแผ่นดินขึ้น โดยความหมายต่างๆที่อยู่ในตาแผ่นดิน นะเป็นทั้งอาวุธที่ทรงคุณวิเศษของเทพพยดา ทั้งหลาย นะ คือครั้งหนึ่งเนี่ยในการทดสอบอานุภาพของตราแผ่นดินก็คือ การที่สร้างทางรถไฟถ้ำขุนตาล นะครับซึ่งนายช่างถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นนายช่างเยอรมันเป็นคนคุมการก่อสร้าง ปัจจุบันเนี่ย นะเขาบอกว่านะที่อยู่ตรงอุโมงค์ทางรถไฟถ้ำขุนตาลก็ยังเป็นที่เก็บกระดูกของนายช่างคนนี้ มีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง นะซึ่งมีความจำเป็นต้องตัดแล้วก็สร้างทางรถไฟ ง่ายๆครับทางรถไฟทำให้โค้งไม่ได้คุณไม่ต้องคิดอะไรเยอะ นะครับทางรถไฟไม่สามารถทำให้โค้งซิกแซกได้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะทางรถไฟมันต้องตัดตรงอย่างเดียวและก็ต้องโค่นต้นไม้ต้นนี้ ปรากฏว่า พอคนที่จะทำการโค่น เข้าไปแตะต้นไม้ต้นนี้ กระเด็นกระดอนเหมือนถูกถีบ เสียชีวิตก็มี ไม่สามารถที่จะทำ นะอะไรต้นไม้ต้นนี้ได้ ทางรถไฟก็สร้างไม่ได้ ก็เลยมีเรื่องกราบเรียน นะกราบบังคมทูลไปถึง พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นะพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะ พระบาทสมเด็จนะรัชกาลที่5ของเรา ก็ ทำพิธี เอาผ้ามานะแล้วก็เอาตาแผ่นดินเนี่ยประทับลงไปบนผ้า แล้วก็ประกาศว่า ในแผ่นดินสยามไม่มีอานุภาพอะไรที่จะอยู่เหนือตาแผ่นดิน ซึ่งเป็นแผ่นดินของเรา นะครับก็เอาผ้าที่ประทับตาแผ่นดินนั้นนะไปพันรอบต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ทำพิธี ปรากฏว่าสามารถโค่นต้นไม้ต้นนี้ลงได้โดยง่าย นั่นแหละครับ นั่นคืออานุภาพของตาแผ่นดิน ซึ่งแสดงอานุภาพมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5รัชกาลที่5ก็เลย นะฮะพระราชทานตาแผ่นดินนี้ให้เป็นตาสำหรับกรมตำรวจ เพราะตำรวจคือคนที่ต้องดูแลบ้านเมือง ต้องเสี่ยงกับโจรที่มีเวทมนต์ ต้องเสี่ยงกับคุณไสยต้องเสี่ยงกับลูกปืนต้องเสี่ยงกับของมีคมต้องเสี่ยงกับอะไรหลายๆอย่าง นะฮะใครที่เป็นตำรวจอยู่ในไลฟ์ผมมั่ง นะครับผมจะพูดเสมอว่า เวลาออกไปตรวจกลางคืนเนี่ย ตำรวจรุ่นพี่มักจะบอกว่าอย่าลืมใส่หมวกไปด้วย เพราะในหมวกนั้นน่ะนะครับ จะมีตาแผ่นดินอยู่ ซึ่งตาเนี้ย ผีตายโหงหรือคุณไสยอะไรต่างๆในยามวิกาลเนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรตำรวจได้ แล้วเรื่องนี้มันยิ่งตอกย้ำความเชื่อของผมไปอีกพ่อผมเนี่ย สักธงหลังหู ของอาจารย์หนูทองสิริ นะครับ นะอาจารย์หนูทองสิริเนี่ยได้บอกกับลูกศิษย์ไว้ว่า ยันธงของกูเนี่ย สู้อะไรก็ได้ แต่สู้ไม่ได้อย่างเดียวคือตาแผ่นดิน พ่อผมมาสักยันธงหลังหูของอาจารย์หนูทองสิริ นะครับและอาจารย์หนูสั่งไว้เลยว่า นะครับยันของกูสู้ได้ทุกอย่าง นะ แต่สู้ตาแผ่นดินไม่ได้ ผมจึงบอกว่าสมเด็จ หลังตาแผ่นดินเนี่ย นะ จึงเป็นสมเด็จที่ น่าใช้ ไม่งั้นผมจะบ้าซื้อโอ้ผมรู้เนี่ยผมซื้อมาเป็นร้อยๆองค์เห็นไหมฮะ ผมซื้อมาขายเหรอผมไม่ได้ซื้อมาไว้เพื่อขาย แต่ผมรู้แค่ว่าสมเด็จเนี่ย อนาคตเนี่ยมันเป็นสมเด็จที่ผมแจกใครเป็นของขวัญ ก็มั่นใจว่ามันจะไปคุ้มครอง คนที่เรารักได้จริง สมเด็จเนี่ยแค่มีไว้ในบ้านนะ คุณใสก็เข้าบ้านคุณไม่ได้ คนคิดร้ายก็ทำอะไรไม่ได้ โจร ดีไม่ดีปล้นบ้านคุณไม่ได้ด้วย แล้วสมเด็จเนี้ยนะเป็นสมเด็จที่แจกให้กับทหารไปรบ แล้วรอดชีวิตกลับมาจากสงครามด้วย คนที่จะเข้าไปเอาพระเนี่ยขอพระนี้จากหลวงปู่นาคเนี่ย บางครั้งเขายังบอกไว้แล้วว่าถ้าไม่ได้แต่งเครื่องแบบไปหลวงปู่นาคไม่ให้ นะเลิกวันที่22ตุลาคมซึ่งเป็นวันพุธ วันพุธมีพระราหู เป็นราชาฤกษ์ คือกำลังของพระราหูคุณคิดว่ายิ่งใหญ่ไหมล่ะ นะกำลังของพระราหูคุณคิดว่ายิ่งใหญ่ไหมล่ะ นะพระราหูที่กินน้ำอมฤตแม้กระทั่งพระอาทิตย์พระจันทร์ยังโดนอมยังโดนกลืนเนี่ย คุณคิดว่ายิ่งใหญ่ไหมล่ะครับ ถ้าวันนี้พี่ต่อพี่ไทยถามผมว่าสมเด็จอะไรน่าแขวน ถ้ามีตัง แน่นอนครับซื้อสมเด็จของพุทธจารย์โตที่ทำ ขึ้นมาก็แน่นอนครับคุณก็จะจับเงินพันล้านหมื่นล้านร้อยล้านได้ นะครับ คือตำรวจเนี่ย หรือนักเรียนที่เรียนจบกันมารุ่นเดียวกันเนี่ย300 400 500 คนเนี่ย ที่เรียนจบมาพร้อมกันรุ่นเดียวกันเนี่ยได้เป็นผู้กำกับทุกคนไหม ได้เป็นผู้การทุกคนไหม ฉะนั้นที่เขาเอาสมเด็จไปแขวน คือความเก่งเท่ากันวัยวุฒิเท่ากันทุกอย่างมีเหมือนกันแต่ใครจะมีสลังวิเศษ ที่นำพาไปอยู่ที่สุดสูงสุดได้มากกว่ากัน นั่นเองครับคือเรื่องราวของการหาพระเครื่องมาใช้หนุนดวงหนุนบารมี เหมือนไปสอบสัมภาษณ์งานเนี่ย นะครับก็ไปกันหมดเรียนจบสัมภาษณ์งานกัน300คน ใครจะคือคนที่ได้งานล่ะ นะฮะบางคนเขาคิดว่าใครที่มีพระดีมีเครื่องรางดีๆ สะกด นะครับ ทำให้นะฮะ ได้งานก่อนเขาคนอื่นก็ไม่ได้งานไป มันคือประมาณนี้ครับ นี่แหละครับอ่ะโอเคนะครับอยากดูเรื่องพระสมเด็จผมก็จัดให้นะครับ อยากเห็นสมเด็จที่สะสมไปเที่ยวไหนอยู่ประจวบสมเด็จให้ชมบ้างไหม ไม่รู้ว่าผมติดอะไรมาให้ชมบ้างคือจริงๆผมขาดพระไม่ได้ผมก็ติดพระเครื่องของผมมาด้วยนะ ไอ้นี่เก็บแก้มหน่อยเดี๋ยวทำแก้มโรงแรมเขาแตก สมเด็จตาโล่มีพิมพ์สามเหลี่ยมไหมครับมีหมดแล้วครับคือคุณดูตาโล่แท้ กับตาโล่ไม่แท้ให้ได้อะ โอ้ผมทำไลฟ์ไปบ่อยมากนะสมเด็จหนังตาแผ่นดินไปหาซื้อที่อื่นได้ไม่ต้องซื้อจากผม แต่ผมบอกแล้วว่าสมเด็จตาแผ่นดินเป็นสมเด็จที่ น่าใช้ที่น่าใช้มากทรงอานุภาพมากผมบอกเลยนะ ปู่สุขห้วยเสืออะไรครับ นะท่อแตกเลยครับโคตรดังก็ธรรมดาครับนะช่วงหลังๆผมบอกเลยนะไปหาหมออ่ะหมอบอกว่าห้ามยกของหนักผมยังถามหมอเลยแล้วเวลาฉี่ผมจะทำยังไงดี แอดมินขำ นะ